สวัสดีครับ สวัสดีกันก่อนนะครับ สวัสดีหนึ่งคลิปวิดีโอสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับ AW นะครับ ปืน กล่องอย่างนี้นะครับ AW 2501 กับ 2502 นะครับ เป็นงานจากไต้หวันนะครับ AW Custom นะครับ ก็ อีกหนึ่งตัวที่เป็นปืนแต่งนะครับ ใช้คำว่า custom นี่คือไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกันก่อนได้เลยนะครับ ผมจะพามารู้จักนะครับ ข้างกล่องก็จะบอกว่า AW นะครับ จะเป็น AW HX 25นะครับ2502นะครับ อันนี้จะเป็น AW HX 2501นะครับ มา2รุ่นนะครับ ปืนใหม่นะครับ ปืนใหม่ประจำเวอร์ชัน2019 นี้นะครับ ก็จะได้กับคู่มือของเขานะครับ คู่มือแนะนำ ตัวนี้เป็นงานจริงๆแล้ว AW นี่ผลิตที่ไต้หวันนะครับ งานก็จะเป็นงานเดียวกับโรงงานเดียวกับ WE นะครับ แต่ว่าป้อนงานนี้ไปโซนยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับ มันก็จะไป ทางโซนยุโรปเนาะ พวกฝรั่งครับ ก็จะเป็นคนทำรีวิวซะส่วนใหญ่ คนไทยก็ จากที่ผมลอง search ดูไม่มีใครทำเนาะ ผมก็มาทำให้ก็แล้วกัน เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ by ช่างยนต์บีบีกันลำปาง เปิดกล่องมาก็จะเจอ magazine หนึ่งตัวนะครับ magazine ก็จะเป็นสีเงินอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ ตัวปืนก็จะมาแค่ในกล่องก็จะมีแค่2อย่างแค่นี้ หนึ่งปืนนะครับหนึ่ง magazine นะครับ อันนี้เป็นตัว AW นะครับ HX 2501นะครับ สีเงินนะครับ กล้องจับได้เลย เดี๋ยวเราจะมา มีบทวิเคราะห์ให้ชมนะครับ ว่า มันเจ๋งยังไง ตัวนี้ ตัวที่2นะครับ เป็นสีดำนะครับ เปิดกล่องมาก็ จะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับนี่ ถ้าเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ เราจะให้เพื่อนๆเปิดโอกาสให้เพื่อนได้แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเพื่อนะครับ เอาภาพนี้มาคุยกันใน Line นะครับ ในแอปพลิเคชัน Line แอดนะ ช่องทางการติดต่อที่ร้านก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแอปพลิเคชันของ Line นะครับ Line โปรแกรม Line นะพิมพ์คุยโต้ตอบกันนะครับแอปพลิเคชันที่ 2 ก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook นี้เพื่อนๆ search ใน channel ของในช่อง search ของ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้าน M4 BB กันลำปางก็จะ เจอเพจของที่ร้านนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์สีเหลืองนะครับ ก็เพื่อนๆก็กดไลค์เข้ามาแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาคุยกันทางแอปพลิเคชันได้นะครับเพื่อนๆชอบ2ตัวนี้ ก็แคปหน้าจอได้ เพื่อนๆจะยิงได้นะครับ มันจะต้องมี นะ ปืน1ปืน1 magazine อันนี้เรารู้แล้ว2501นะครับ สีดำสีเงิน2501สีดำ2502นะครับ ชุดที่1ขออนุญาตเป็นตัวนี้ก่อน เพื่อนๆจะเล่นได้นะครับ จะต้องมีนะครับตัว ปืน1ปืน1 magazine นะครับ จะมีปืน นะครับแก๊ส นะครับแก๊ส1กระป๋องยิงได้2,000นัดนะครับ แล้วก็ต้องมีลูกกระสุนนะครับ ลูกกระสุนจะเป็นลูกอย่างนี้ครับ ลูก 0.20 นะครับ1ถุงนะครับ 4,000 นัดนะครับ แก๊สปืน magazine แก๊สลูกซิลิโคนตัวนี้ ซิลิโคนสเปรย์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชโลมหล่อลื่นบำรุงรักษานะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราอยากแนะนำก็จะเป็นตัว speed loader นะครับ อย่างนี้ ชุดอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะครับแคปหน้าจอเลยนะครับ ทำไมผมถึงให้แคปหน้าจออย่างที่บอกครับ เดี๋ยวเพื่อนๆแคปหน้าจอเซตนี้แล้วก็ inbox มาคุยกับผมเรื่องราคานะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ต้องขออนุญาตไม่พูดเรื่องราคานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอของเราจะโดนลบนะครับ อันนี้ชุดที่1นะ เดี๋ยวมาดูชุดที่2กันบ้างนะครับอันนี้ชุดที่2ถ้าจะเอาสีดำก็แคปหน้าจอได้ครับ ชุดที่2ถ้าเกิดเรา ทำรีวิวนี้แล้วออกในแนวว่าผมจะขายของขายของขายของอย่างเดียวเนี่ย มันมีการตรวจจับนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะกด report อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คลิปวิดีโอเราโดนลบไปนะครับ เพราะว่ามัน ทาง YouTube ทาง Facebook นะครับเขามีนโยบายให้เราเผยแพร่ได้นะครับ เผยแพร่ก็คือหมายว่าทำรีวิวขนาดน้ำหนักนะครับ ความยาวความแรงอย่างเงี้ยได้ แต่ ถ้าเปิดคลิปมาใส่ราคาใส่ราคาขาย แปะราคาขาย อย่างเงี้ยมันจะโดน report นะครับ ดังนั้นขออนุญาตไม่พูดเรื่องราคาเนาะอย่างที่บอกแคปหน้าจอแล้วเอามาคุยกันในไลน์ดีกว่านะครับอันนี้ จบไปกับ ชุดยิงนะครับ ตัวปืนนะครับ magazine 2สีนี้มาเหมือนกันนะครับ สีเงินเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเสียบเข้ามาปั๊บนี่ เห็นไหมครับ Made in ไต้หวันนะถ้าเป็นของ V มันจะเป็นสติ๊กเกอร์สีน้ำเงินนะ ตัวนี้นะครับ สีดำสีเงินเนี้ย เพื่อนๆดูศูนย์หลังนะครับศูนย์หลังเขาเท่มากเลยนะครับ ศูนย์หลังก็จะคล้ายๆศูนย์หลังของ HK นะครับศูนย์หลังก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้ แต่โฟกัสที่ศูนย์หน้านะครับ เห็นไหมศูนย์หน้าเป็นศูนย์หน้า fiber optic นะครับ หรือว่าศูนย์หน้าเรืองแสงได้ ตรงนี้นั่นเอง ศูนย์หน้านะครับ ตัวสไลด์ทำจากอลูมิเนียมแท้ๆนะครับ ไม่ใช่อลลอยนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ AW นี่เขา custom เขาทำมาอย่างดีอยู่แล้ว ไต้หวันเนาะอลูมิเนียมแท้ๆเลยนะครับ ตัวสไลด์เนี่ย ทำมาสองสีนะครับ เขาก็จะเจาะลายเขาเรียกว่าลายรังผึ้งเนาะตัวนี้นะลายรังผึ้งมา ไกเป็นไกแต่งนะครับสองสีนี้ไกเป็นไกแต่งนะครับ ด้ามจับ grip ก็จะเป็น ลายเดียวกันนะครับ โชว์เห็นไหมฮะโชว์สีเงินข้างในก็คือโชว์แม็กนั่นเองถ้าเราปลดแม็กออกเราก็จะเห็นตัว grip เป็นรูเนี่ยพอเราใส่เข้ามาเขาก็จะโชว์สีเงินแม็กข้างในนะครับแล้วก็ปุ่มปลดแม็กนี่เป็นสีเงินเหมือนกันสวยงามมากนะใหญ่ ใหญ่นะใหญ่ โอเคแล้วก็ตัวไกเป็นไกแบบทรงแต่งเนาะ ตัว เฟรมล่างนะครับเฟรมล่างเขาก็จะมีรูร้อยน็อตนะครับ ติดอะไรหรือติดอะไรรู้ไหมครับเพื่อนติดราง ติดรางก็คือแปะตัวนี้แล้วเฉียงขึ้นมาแล้วก็มีรางใส่ dot นะครับใส่ scope ใส่ dot ใส่กล้องเล็งนะครับ ตัวปืน body นี่เป็น body Hi-Capa นะครับถ้าในตระกูลเวอร์ชันของพวก Hi-Capa ก็จะเป็นพวก Hi-Capa 5.1 4.3 นี้สิ่งที่ได้ต่าง จากตัวพวก Hi-Capa ก็เขามีบ่อแม็กแถมมา แล้วเพื่อนๆบ่อแม็กนี่ดียังไงครับหนึ่งจับแล้ว ช่วยการไหลนะสองเวลาเราเสียบแม็กใช่ไหมฮะปกติถ้าเป็นแม็กเดิมๆเราก็ต้องต่อให้เข้าดีๆฮะแต่ว่าถ้าเป็นบ่อแม็กแต่งเราเสียบเร็วๆปุ๊บเสียบยังไงก็ช่างมันจะบังคับให้เข้าไปในช่องเนี่ยอย่างนี้ ก็คือเขาแถมมาเนาะ safe นะครับ safe ด้านหลังนะครับเห็นไหมอันนี้ safe นกทำงานนะผมขึ้น safe ไกกดไม่ได้ปลด safe ลงไกกดได้ safe จะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับสไลด์ไอ้นกนะฮะนกเขาลงมาอย่างนี้ถึงจะขึ้น safe ได้ตำแหน่งของเขานะ ถ้าเราปลด safe ลงแล้วกดไกเราขึ้น safe นะมันจะขึ้นได้ครึ่งหนึ่ง ขึ้นไม่สุดนะครับนกต้องทำงานอย่างนี้ก่อน แล้ว safe ของเขานี่ AW มี2ด้านนะครับสำหรับคนถนัดขวาอย่างผมแล้วก็มาด้านซ้าย เนี่ย ใครถนัดซ้ายก็จะมี safe อยู่ด้านซ้ายด้วยนะฮะ มีหลังอ่อนเหมือน ระบบเดียวกับ1911นะครับ นกทำงานทุกอย่างพร้อมยิงแต่พอกดไกไม่ลั่นนะครับเพราะว่าต้องบีบหลังอ่อนเห็นไหมต้องอย่างนี้ ต้องกดหลังอ่อนด้วย กดหลังอ่อนนี้ด้วยถึงไกถึงจะทำงานครับ ระบบนี้ไม่ยากอะไรเลยนะครับมีระบบเป็นแหนบสามชายด้วยนะ โอเคนะครับอันนี้สีดำสีเงิน guide rod นะครับมี guide rod หน้า เวลาขึ้นจะเห็น guide rod หน้าโผล่ลำกล้องหน้านะครับ ข้างในนะเขาทำสีดำมาเห็นไหมตัวท่อนอกมีเกลียวเห็นไหมครับ มีเกลียวใส่อะแดปเตอร์ได้ มีเกลียวใส่อะแดปเตอร์ได้สามารถใส่อะแดปเตอร์ใส่เก็บเสียงต่อได้นะอันนี้เจ๋งมาก ถอดสไลด์นะครับ ก็ ตัวกดอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงสไลด์มานะครับ เวลาลูกหมดสไลด์จะค้างตรงนี้ใช่ไหมครับตำแหน่งค้างสไลด์เพื่อนๆสังเกตตัว marking เล็กๆด้านหลังนี้ ดึงมาให้ตรงนะครับพอตรงปุ๊บ ผมเอามือข้างซ้ายนี่บีบสไลด์นะผมกดไว้ แล้วผมกดฝั่งนี้ เนี่ยผมกดปุ่มตรงนี้ครับมันลูบลงไปละ กดปุ๊บแอบเด้ง แล้วก็เอาคันแขวนสไลด์ออก แล้วก็ปลดสไลด์ออกได้เลย ครับ ภายในก็สวยงามมาก สองตัวนี้ภายในเหมือนกันเลยนะครับ ลูกสูบจะให้เป็นลูกสูบสีแดงมาอย่างที่ผมบอกครับตัวปืนทำสไลด์ทำจากอลูมิเนียมแท้ๆตัวลูกสูบเขานี่ เป็นสีแดงนะครับรองรับระบบรองรับแก๊ส CO2 นะครับสีแดงนี่สัญลักษณ์ของเขาแล้วก็ตัวด้านหลังนี่จะมี O-ring อยู่ลูกยางอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูเขาใส่เป็นจระบีมาซิลิโคนมาจากโรงงาน ดังนั้นพวกเพื่อนๆคนไหนที่เอาโซเนกมาฉีดเรียบร้อยนะครับปืนลูกสูบ O-ring ด้านหลังนี้บวมบานแน่นอนนะดังนั้นต้องใช้ซิลิโคนเท่านั้นนะ ตัวลำกล้องของเขาอยู่นี่นะครับตัวปรับ hop up เนี่ยลำกล้องสีแดงตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นลูกศรอยู่ถ้าเราเกิดเราเคลียร์ไปทางด้านไปด้านหน้านะครับทางลำกล้องนี้ลูกมันจะมุดลงถ้าเกิดดันมาด้านหลังนะครับลูกศรมาด้านหลังมาทางลูกสูบด้านหลังนี้นะ มันก็จะเป็นอาจจะเหินนะครับลองไปปรับดูนะครับเขาเรียกว่าปรับ hop up ปรับสูงต่ำปรับความแม่นยำปรับได้จากตรงนี้โดยการหมุนเฟืองตัวนี้นะครับ ถอด guide rod ก็ ดึง guide rod หน้ามา อย่างนี้ บีบแล้วก็ยกออก น้ำหนักดีนะอลูมิเนียมแท้ๆเลย แล้วก็ถอดสไลด์ลำกล้องออกได้ มีแค่นี้ครับ ชุดท่อก็จะเป็นชุดท่อของไฮคาปาหรือทรงเดียวกับ M1911 เลยนะปืนจริงก็เป็นพวก STI หรือ Kimber พวกนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปชั่งน้ำหนักกันก่อน เวลาใส่ประกอบกับเราออกตรงจุดไหนเราก็เอาประกอบกับตรงจุดนั้นนะครับ ใส่ เรียบร้อยครับ อ่ะตัวปืนมีแมกกาซีนพร้อมนะเดี๋ยวดูน้ำหนักกันว่าเขาหนักน้ำหนักเขาเท่าไหร่ ผมขออนุญาตเอาตาชั่งคลาสสิกผมมานะครับ อาจจะเข็มเป็นศูนย์นะครับเดี๋ยวดูน้ำหนักครับสีดำสีเงินน้ำหนักเท่ากันนะครับ คุณบล็อกบอกเพื่อนๆหน่อยตอนนี้หนักเท่าไหร่
1 กิโลครับ1 กิโลหน่อยๆ
1 กิโลเท่าไหร่
1กิโล กับอีก1 มิล
1 ขีด1ไม่ถึงขีดอ่ะ
ไม่ถึงขีดครับ
1 กิโลตีไป1 กิโลกรัมครับ ความยาวของลำกล้องนะครับ สไลด์ดีกว่าเอาสไลด์ทั้งหมด ตั้งแต่ปากลำกล้องจนถึงเนี่ยหลังออนเนี่ย นะครับ เพื่อนตรงนี้นะ9 นิ้วนะครับ20ถ้าตีเป็นเซนก็22 เซนนะครับ ความยาวจากฐานนะครับฐานแม็กจนถึง ตัวสไลด์นะครับก็อยู่ที่ เป็นเซนก็อยู่ที่15 เซน16นะครับ16ถ้าตีเป็นนิ้วก็อยู่ที่6 นิ้วนะครับ6 นิ้ว ลำกล้องท่อเขา5 นิ้วครับ ลำกล้อง5 นิ้วนะครับตรงนี้นะ โอเคครับ ด้านใต้มีรางติดอุปกรณ์รางพิคาทินี่นะครับเสียบไฟฉายเลเซอร์ได้นะครับติดอุปกรณ์เสริมได้ ถือว่าให้มาครบเลยนะตัวปืนหน้าตาแบบดุดันมาก เดี๋ยวเรายิงสักตัวเนาะเพราะว่า มันก็เหมือนกันทั้งสองตัว คุณว่าอยากยิงสีอะไรครับ เอาสีอะไรดี
ชิงกันเนื้อพี่
สีเงินใช่ไหม มายิงสีเงินให้ชม เอาสักตัวหนึ่งเนาะจะยิงได้อย่างที่ผมบอกครับจะเล่นได้ชุดพร้อมเล่นมันก็ต้องมีแก๊สมีลูกมีซิลิโคนมี speed load แก๊ส ลูก ซิลิโคนนะครับแล้วก็ตัวโหลดลูก นี่ speed load ที่เราเตรียมไว้ในเซ็ตพร้อมเล่นเนี่ยอย่างนี้นะครับ ก็เวลาใช้งานนะครับ ลูกปืนอยู่นี่นะ ให้เพื่อนๆเติม ลูกเข้ามาที่ speed load ก่อน คือไม่เอาก็ได้นะ speed load เนี่ย ผมไม่ได้ว่านะครับ แต่ว่าเราทางร้านเราจัดเป็นชุดให้ ถ้าเพื่อนๆไม่เอามันจะเกิดปัญหานี้ครับ เวลาเราเล่นนะครับ เราดึงมา เราจะใส่ลูกตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงปากแม็กก็ได้ แต่ว่าเรากดบ่อยๆแล้วระวังปากแม็กแตก เราดึงลงมานะครับโทษนะใช้เล็บจิกตรงนี้นะฮะ ขาดันลูกนี้ แล้วใส่ลูกนี้ แต่ถ้าใส่ไม่ดีมันก็จะตกอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามี speed load อย่างนี้นะครับหนึ่งอันนี้ใส่ได้90นัด เรากดลงนี่เลยครับ นะฮะ ไวไหม แป๊บเดียวเสร็จละ1แม็กจะบรรจุอยู่24นัดนะครับ เดี๋ยวเรามาเติม อันนี้มีแก๊สมีลูกแล้วนะครับ เรามาเติมแก๊สกันเวลาเติมต้องคว่ำหัวกระป๋องลงนี้นะอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ ผมคว่ำหัวกระป๋องลงนะ แล้วเติมเป็นปกตินะครับ กดไป2วิ เดี๋ยวดู สีที่ออกตรงนี้นะครับ นี่คือมีทั้งแก๊สและมีทั้งแรงดัน แต่ถ้าบางคนเล่นผิดเอากระป๋องแก๊สมากดลงนี้ แล้วเวลาเพื่อนๆไปยิงเอาไปยิงนะจะยิงได้แค่ 4-5 นัด แล้วไม่แรง ดูนะครับ เพราะอะไร มีแต่ลมนะครับ ไม่มีแรงดันแก๊ส ดังนั้นเพื่อนๆต้องคว่ำหัวนะครับ แล้วก็ กดกระป๋องลงตรงๆอย่างนี้ กดลงไปอย่างนี้ประมาณ5วินาทีนะครับ สัก5ครั้ง ก็เต็มแล้วนะครับ ก็เต็มแล้ว บรรจุแก๊สอย่างนี้นะครับ จะยิงสัก5วิ5 ถึง 6ครั้งนะครับบรรจุแก๊สอย่างนี้ก็ยิงได้ประมาณสักอันนี้กดไม่ตรงนะ กดไม่ตรงมันจะฟู่นะครับ มันก็จะยิงได้อยู่ประมาณ2แม็กนะเพื่อนๆแม็กหนึ่งก็อยู่ที่50 24 24 2ก็เป็น50ตีไป48นัดก็ประมาณ50โอเค มีแก๊สแล้วนะครับ มีแก๊สมีลูกพร้อมยิง จับสไลด์ไว้นะครับ จับสไลด์ไว้ ใช้มือข้างนี้ดันนะครับ วิธีการปืนจริงก็เช่นกันนะครับ ไปเราไปยิงกัน โอ้ ตายเลยคุณบอส เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขออนุญาตนะครับปืนเป็น ปืนใหม่ ผมขออนุญาตแนะนำซิลิโคนนะ เห็นไหมครับ ด้านนี้ยังไม่เงาใช่ไหมเดี๋ยวดูนะ ลืมฉีดซิลิโคนไปเลยนะครับ เห็นไหมครับพอผมฉีดซิลิโคนแล้วเกิดอะไรขึ้นกับปืน เงางามมากนะครับ พูดถึงซิลิโคนแต่ว่าเราก็ลืมฉีดเนาะ อาจจะ เนี่ยครับเขาก็ใส่มาจากโรงงานแล้วเราดึงสไลด์ไว้เราก็ฉีดตรงหลังลูกสูบตัวนี้ บำรุงหล่อลื่นรักษาและทำให้ปืนไม่เป็นรอยนะครับใส่เข้ามาพร้อมยิงป้ายเราไปยิงกัน ดูความแรงปากกระบอกนะครับ 339 340นะครับ339โอเคเนาะ330บวก333เดี๋ยวมาดู ผมยิงนะครับ ยิงกันมันเลย24นัดกด ยาวๆเลยนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้าง ปืนนี้ถีบแน่นมากนะ แก๊สเหลือแก๊สเหลือ ขออีกชุดหนึ่ง แก๊สเหลืออยู่นะครับ โหลดลูกเสร็จแล้วนะครับ มีคนมาโพสต์ คอมเมนต์ ใต้ YouTube นะครับใต้คลิปวิดีโอของผมบอกว่า ไม่ชอบร้านนี้เลย เขาพิมพ์มาบอกว่าผมเคยตัดสินใจที่จะซื้อกับร้านนี้ แล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าผมมาเปิดคลิปดูหลายๆคลิปผมไม่ชอบร้านนี้เลยตรงที่ว่าชอบเอาปืนลูกค้ามายิง ผมก็เลยสตันแป๊บ นะช่างยนต์งงแป๊บคืออะไรน้องต้องการสื่ออะไรเขาบอกว่าผมชอบเอาปืนของลูกค้ามายิง ไม่ชอบเลยก็เลยไม่ซื้อที่ร้านนี้ก็แล้วแต่ครับเอาที่คนชอบเนาะ ทำไมผมถึงต้องมาเทสมายิงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า จะรู้ได้ไงว่ามันดีแกะกล่องมาจากโรงงานเขาส่งมาผมจับยัดยัดยัดอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วส่งให้ลูกค้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ ที่ร้านนะครับลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำจะรู้ดีนะครับผมจะเอาปืนมาเช็ค ปรับโหมดปลดแม็กนะครับดู hop ดูอะไรให้หมดใส่แก๊สใส่ลูกยิงแล้วทำรีวิวสั้นๆส่งไปในไลน์ส่วนตัวนะครับเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าประจำจะรู้ดีนะครับเราจะเขาเรียก QC ก่อนจัดส่งให้นะครับอันนั้นก็คือ การทำงานที่ร้านผมเนาะนะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าที่ผมบอกเลยผมต้องเทสให้ทุกคนนะครับ โอเคนะครับ แมกกาซีนนี้ผมใส่แก๊สไปตั้งแต่ต้นคลิป นะครับใส่แก๊สไปยิงตัวนี้สีเงินสีดำแล้วตอนนี้แก๊สก็เริ่มอ่อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกดเช็คดูเนี่ยกดปุ๊บแก๊สออกหมดเลยนะครับ บอกได้เลยว่าเติม1ครั้งยิงได้2แม็กชัวร์ๆเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ AW นะครับ HX 2501 2502นะครับ2501สีดำสีเงินโทษที2501สีเงิน2502สีดำนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ช่างยนต์ขอลาไปแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรดีมานำเสนอให้ชมเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญไลค์เยอะๆนะครับคลิปวิดีโอจะได้อยู่นานๆนะวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ